เปิดภาพคู่ญาญ่า-เจ้าขุนน่ารักแต่หลุดโฟกัสจนทักเป็นเสียงเดียวกัน ใครอยู่ใกล้เป็นต้องเขินทุกรายจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน นักแสดงสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก เป็นที่รักของใครหลายๆคนแม้กระทั่งเจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์ลูกชายพ่อเจแม่ปิ่น ที่ล่าสุดน้องเจ้าขุนโพสต์ภาพคู่ญาญ่าขณะไปร่วมงานเดียวกัน ซึ่งภาพคู่นี้น้องเจ้าขุนเก็บอาการไม่อยู่จริงๆค่ะ ดูออกเลยว่าเขินหนักมากจนกระทั่งแม่ปิ่นเข้ามาแซวว่า เก็บทรงหน่อยครับลูกกบเจ้านาย พ่อเจและแฟนคลับอีกจำนวนมากก็เข้ามาแซวไม่ขาดสายเลยจ้า